ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนผม
โอเคครับผม
มากันอีกแล้วตอนตี2กว่าๆตี3
เอ็นได้ต้น
ต้นไหน
ขอบสระ
ข้าวตาไหน
ขอบสระหลังห้องนั่นไง
ฮะ
ที่แทงน้ำอ่ะ
ตรงไหน
ขอบสระตรงหลังห้องอ่ะ
อ้าวเมื่อคืนไม่ได้ดู
เฮ้ย บานก็บานด้วยเต็มเลย
นี่ดีมีทิ่มหัวเห็ดเมื่อกี้ แสลงทิ่มลง4 ดอก
หก
งามๆครับผม ไปเลย นี่ครับ ขึ้นดอกขาว ดอกขาวดอกขาวครับ ไม่เป็นขี้ซากพอเนาะ งามโอ้ จุ่มหนึ่งนี่ก็จุ่มหนึ่ง นะครับ ข้างในนู้น นั่นดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง เป็นขี้ซากเนาะครับไปจิ้มเลยแล้วกัน โคนขึ้นแล้ว นี่ แล้วก็นู่นหัวปิมๆอยู่นู่นข้างในนู่น เดี๋ยวขอทางสักครู่ครับผม นี่ครับอยู่นี่ แล้วข้างในนู้นอีก 3-4 ดอกเนาะ แล้วก็ฝั่งนู้นอีก2-3 ดอก ไปจิ้มเลยแล้วกัน นี่อีก นู่น ตรงไฟนู่น แล้วก็นู่น ขาวออกตัวเลย นะครับ ข้างในนู้นอีกฝั่งข้างใน ต้องข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวจิ้ม 3-4 ดอกนี้ก่อน นี่อยู่ใต้ฝั่ง อยู่ใต้ดินนั่นก็มีนะ ดู นอนราบครับผม <laughs> นอนราบ ไล่จิ้มก่อน
พวกนี้ ไหน
นี่ พออยู่2หลุม ดำ น่าจะแบบกำลังปิ้มดินเงี้ยน่าจะมองไม่เห็น จิ้มไปก่อนครับจิ้มไปก่อน เดินจนขาลากครับผม ดอกเดียว ฮะ
3-4 ดอกกำลังโผล่
ไหน ไม่แล้ว
ยัง
โอ้ หัวปิ่มดินขนาดนั้น หัวปิ่มดินเลยครับประมาณ 4-5 ดอก จิ้มเข้าไป พรุ่งนี้น่าจะโผล่เยอะ ทางขวานั้นดอกไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว
สองดอก หัวปิ่มดินนิดเดียวเอง แต่ดอกมัน หัวอมดอกแล้ว
โคกนั้นพอฝาดยังไม่หมดในนั้น
พวกไหน
โคกแรกตรงนั้น นั่นนะ
ฮะ
โคกแรกตรงนู้นนะ
พอจิ้มตอนไหนแก
ก็ที่จิ้มมาตอนเข้ามาจากรถอ่ะ
ทีแรกเนี่ย
เยอะจะไป
ลูกดอกหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ นะตรงมือเนี่ยนั่นแหละข้างล่างเนี่ย ไม่มีแล้ว การมัน เละหมดแล้ว มันใช่ไหม
ใช่แบบนี้มันดูฝาด
ใช่ดิ หัวเห็ดกำลังปิ่มดินแล้ว เนี่ยเห็นมันปิ่มดินแค่นี้ นี่อีกเนี่ยเนี่ยเต็มเลย ไว้จิ้มเช้าด้วยมั้ง
ไม่ทัน
4-5 ดอกกำลังปิ่มดิน ตรงนู้นน่ะดินนู้นน่ะใช่ป่ะไม่รู้ จิ้มแล้วครับ โอ้แทบทุกโคกครับ3 ดอก กลางไฟ
ไว้ให้มันโผล่ใหม่
เนี่ยถ้ามันดอกเนี้ยมันน่าจิ้มเมื่อกี้เล็กเกิน <laughs> ปิ่มดินนิดเดียว ให้แบบก้านโผล่เขาน่าจิ้ม ไป เมื่อคืนก็ดูนะตอน หัวค่ำอ่ะ
ดูดิ
โผล่งามใช่ไหม
ดันดินงมลองงัดตรงนั้นดูที่นี่
เงียบเดี๋ยวตรงนี้ก่อน ดอกไม่ใช่เล็กๆนะ
เอื้อมเลยปล่อยได้ไม่ใช่
ดอกงามเลย แล้วก็นี่ ตรงนี้ ดอกงามๆ อุ้ยโอ้ ดอกหักเลย ขึ้นนู่น นี่มันนี่มันนี่มันนี่ บนเนินนี้น่าจะมีเหมือนกันแล้วมั้ง ต้องค้นดูครับ นี่ครับเปิดนี่ เดี๋ยวเราเปิดอะไรให้ดีๆก่อน ดอกมัน ดอกงาม อวบ จนจะออกรถแล้วครับ ตอนเข้ามองไม่เห็นตอนออก โผล่ ตอนเข้าน่าจะยังไม่โผล่ครับผม กรอบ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 หมดเลย แต่เช้าแล้วครับนี่ตีสี่ ตีสี่ครึ่งแล้วจะกลับกันแล้วครับผม <laughs> เมื่อยเดินตะคริวกินมาแล้วครับ รอโผล่นะเห็ดมันยังไม่โผล่ โอ้น้ำ นะครับสรุปผลงาน ไม่ค่อยได้ถ่ายสักเท่าไหร่ สักประมาณ 2-3 โลนะ
เฮ้ย ถุงใหญ่อะ
เอาไปไหน
ถุงสีอะ ส้น
มีซ่อนหลายถุงขนาดนั้นเหรอ
เนี่ยพวกแรก
โอ้ย เยอะนี่ว่า โอ้ 3-4 โลได้แต่เยอะนี่เยอะขี้ดิน <laughs> นี่ครับเขยยวนแอบจิ้ม ทีแรกเอารถไปจอด โอ้ได้อยู่สัก 3-4 โล อ่ะปิดคลิปนะครับเขยยวนยังไงเดินมาทั้งคืน
ง่ายเลย
<laughs> พูดด้วยเอา โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
หมดแรง
สวัสดีครับนี่ งาม